โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเช่นเคยครับกับวัยรุ่นดูไบนะครับก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับวัยรุ่นดูไบด้วยนะครับคุณผู้ชมครับโอเคครับหน้าตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเกม Wild Bandito นะครับคุณผู้ชมครับหรือว่าเกม หน้าผีนั่นเองนะครับ <laughs> งบ50 บาทครับคุณผู้ชม ทุนน้อยก็100 ล้านแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยว ขอ bet หนึ่งเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับผมว่า50 บาท bet หนึ่งแล้ว work สุดละ <laughs> อย่าหาทำนะทุน50 บาท bet หา ตายอย่างเดียวนะคุณผู้ชม ป้าลุยเลยครับนะ30 auto แรกครับคอมกับ auto turbo ครับคุณผู้ชม อุ้ยมาดีว่ะเฮ้ย11 บาท combo นี้โอ้โหดูทรงมาดีจัดเลยนั้นเนี่ยคุณผู้ชม ยังไงเพื่อน ยังไงนะ สวย มาดีอยู่นะเนี่ยอุ้ยวายสามแถวปลื้ม คัตเตอร์ อุ้ยด้าผีมาครับคุณผู้ชมเปรี้ยงนั่นไงเปรี้ยงครับเคก่อน โอ้ยเคไม่มาวะหรือว่าแคตเตอร์ก็ไม่มาด้วยนะครับคุณผู้ชมสวยดีโอ้โหดอกนี้6 บาทไล่ไปอีกรับย้ายไปอีกไหมไล่ไปอีกไล่ไปอีกไหมไล่กีได้อีกไหมอีกครับอีกไหมโอ้โห สุดยอดคุณผู้ชมครับโอ้โหวายสามตัวเปรี้ยง <laughs> หายใจไม่ทันเลยโอ้โห free game ลงแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามพระราม 9ครับคุณผู้ชมครับน่าสุดจอยพระราม 5ครับมา เก็บตัวคุณไปก่อนนะครับ เอมาครับ A 2แถวเปรี้ยงดอกนี้12 บาทเขียวมาก่อนนี้เปรี้ยงครับอีก6 บาทโอ้โหดอกนี้แน่นโอ้โห วาย2แถวครับโอ้โห9 บาทเฮ้ยโอ้โหยังไหล ยังไหลอีกครับโคตรปังอังปังปริเย่เลยครับคุณผู้ชมครับไม่รู้ว่าปังอะไรนะครับนะปังปังปุริเย่หรือเปล่านะครับนะ ช่วงนี้ก็ติดปากนะครับนะไปดูอังอังเขามาบ่อยนะคุณผู้ชม <laughs> หลอนชื่อเลยนะครับเนี่ยอังอังปุริเย่นะครับนะ มา8หมุนครับ อย่าว่า เพิ่งจะได้แค่64 บาทนะขนาดมันไหลขนาดนี้นะคุณผู้ชม คือคอมโบโคตรไหลอ่ะเพิ่งจะได้แค่67 บาทเหลือจะเชื่อไหมล่ะ โอ้ นั่นไง นั่น จบแล้วปัดโธ่นึกว่าจะได้เยอะครับคุณผู้ชมนะ โอ้ย นี่เป็นอะไรของแอดวะเป็นอะไรของผมเนี่ยคุณผู้ชมครับ 7K วันนี้เมาอะไรครับเมาเกาหรือเปล่าคุณผู้ชม เอ๊ะผมเมาเกาหรือเปล่าวะเฮ้ย <laughs> มั่วแล้วครับนะ มาขอขึ้น bet 2 bet 3 บาทแล้วกันนะครับคุณผู้ชมมาแล้วก็ auto สัก30 รอบครับ พูดเล่นเด้อคุณผู้ชมครับน่าหนุกหนานกันไป <laughs> มาแล้วครับคุณผู้ชมครับนะชุดโกโกวาครับเฮ้ยโทษทีครับนะ free game มาดิโกโกวาตรงไหนแล้ววะเฮ้ย <laughs> นั่นดิ free game ฟรีในฟรีหรือเปล่าไม่ฟรีครับนะ4 หมุนครับคูณ4แล้วมา อย่าเว้า แน่ เฮ้ย YC ตัวแบบนี้ปลื้มคูณ5เบาจันเฮ้ย อะโธลายอย่างแจ่มคุณอย่างอะไรดีครับไม่พูดดีกว่านะคุณผู้ชมเผื่อมันเป็นคำหยาบนะครับนะไม่พูดเด้อผมว่าน่าจะเป็นคำหยาบแหละถ้าพูดออกมาครับไม่พูดดีกว่าครับนะ2 หมุนครับสวยดิมาแบบนี้วายเรียงแบบนี้เปรี้ยง85 K1 ด้านดี K1 ก่อนเปรี้ยงโอ้ สุดจัดบอกได้คำเดียวครับนะว่าสุดจัด212 บาทครับคอมโบนี้ครับคุณผู้ชมครับ wild bandito โอ้โหเกมเดี๋ยวนี้คือหายากมากนะ combo สวยๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ แล้วก็ free game ลงงามๆแบบนี้นะหายากคุณผู้ชมครับไม่เชื่อลองไปเติมแล้วก็เล่นดูครับนะ ถ้าเติม300ปั่นเบน5นะหมดก่อนยังไม่หมดลง free game ก่อนผมให้มาบอกผมเลยมา เดี๋ยวผมเติม ให้อีก500 บาทมา ถ้าไปเล่นแล้ว300 บาท bet 4เนี่ย หมุนจนหมดได้ scatter ลงก่อนนี่มาบอกผมเนี่ยผมเพิ่มให้อีก500 บาทฟรีๆเลยเนี่ยคุณผู้ชม สวยดีครับมีกลองสวยงามครับไหลไปก่อนไหมปีกีตาร์ครับอะไรไหมไม่มีครับเฮ้ย combo เอาจัดเลยนะอุ้ย10เต็มกระดานครับสวย2 3ครับอุ้ยไหลอีกครับ มาดิลูกเขียวเต็มระบบเปรี้ยงครับอีกนิดนึง <laughs> ลงแบบนี้ก็สวยดีวะเฮ้ย จบที่92 บาทครับคุณผู้ชมแตกนอกล้วนๆเลยนะครับนะ มันอยู่ที่เทคนิคครับคุณผู้ชมครับนะกับจังหวะเวลาของ ที่เราเลือกนะครับนะมี A ไหมสวยงามครับ4 3ไล่ไปก่อนครับเปรี้ยงครับอีก24 K อีก โอ้โหเพิ่งแตกมายงๆครับแตกอีกแล้วครับ อุ้ยเอาเรื่องมากนะคุณผู้ชม บอกตรงเลยว่าวันนี้ไปเป็นดิโต้นะครับนะผมแค่พูด มั่วกันไปหมดอุ้ย free game โลแล้วล่ะครับนะ <laughs> bet 3 บาทครับคุณผู้ชม จ่ายหรือเปล่าวะนั่นน่ะลงมาหลาย2 รอบแล้วนะเนี่ยผมว่าไม่จ่ายหรอกเชื่อดิ จ่ายก็เกินแล้วล่ะแตกนอกก็แตกแตกในก็แตก ยังจะแตกในซ้ำอีกนะครับนะเดี๋ยวมันเต็มนะ แตกน้อยๆก็พอละ แบ่งแตกนอกบ้าง8หมุน7หมุนมาสวยไปดิยังไงต่อเพื่อนบัดโถ อะไรกันครับเนี่ย ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะคุณผู้ชมครับนะปากผมเริ่มกวนตีนละ ถ้าใครคันไม้คันมือก็มาเตะปากผมได้นะครับโทษทีครับคุณผู้ชมพูดเล่นครับพูดไปงั้นแหละ อย่าถือสากันเด้อครับนะ <laughs> ฟรีในฟรีไหมอ่ะ จบฟรีเกมนี้ก็ขอเลิกเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับนะ พอละกำไรแค่นิดๆหน่อยๆก็พอแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะแค่พอค่ากับข้าวไปวันๆก็พอละเด้อ พอแค่ค่ากับข้าวไปวันๆก็พอนะครับน่าเล่นก็มี limit ของตัวเองนะครับนะทุน101ทุน50 บาทก็จบที่500 บาททุน200 บาทก็จบที่สัก800 บาทก็พอแล้วนะครับนะ อย่าเลยอย่าคิดว่าทุน500 บาท ทุน50 บาทเนี่ยจะไปถึงหลัก 2-3 พันได้นะครับคุณผู้ชมครับโอเคครับนะก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับนะคุณผู้ชมครับนะถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับวัยรุ่นดูไบด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลา ไปก่อนนะครับ